อยู่นอกเด้อ จอดอยู่นอก
โอ้
เขา
รถใหม่ใหม่ยังไม่จอดอยู่นอก
ให้จอดแต่รถอันอะไร
รถอีสั่ง
วีออส
โอ้ย รถนี่ก็วีออสเนี่ยได้งามเหมือนกันนี่
วีออสและ
โอ้ย
สีขาว
อันนี้สีบัว
เอาไปจอดอยู่นอกวะ
มานผู้สาวอีกเต็มไปเนี่ยโอ้จะโหดร้าย
ฮะ
กินแล้วเปล่า
โอ้แต่งตัวปันสิไปดองหัวทางนี่ก็ได้
โอ้ธรรมดาเลย
เขาเรียกนุ่มบ่
นุ่มแล้วโอ้ย
ไปเอากูมาสิ
ให้ครูบานี่บ่ได้พาสลงเขานี่พอดี
ข้อถมลง
ครูบาสิบ่
สั่งเพลงเลย
เวียนมาเฮ็ดบุญหาบ่ได้บุญซั่นนะได้บาป
อิงตีอิง
พวกเขาเอาต้นเอาหยังมาฝาก
กับสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อคือตอนนี้ก็ เฮาพวมแล้วเวียกนั่นนี่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้เฮ็ดบุญเฮือนหั่นแหละคือได้กล่าวไว้ในหลายๆคลิปคือทุกคนหั่นแหละว่า วันดาก็เป็นคนที่แบบเห็นนั่นเห็นนี่นะก็เลยนิมนต์พระมาสวด อยู่เฮือนสวดอยู่เฮือน ถวายสังฆทานแล้วก็นิมนต์พระเพิ่นมาสันเพลเลยนั่นนี่นะ ก็บ่แม่นถึงขั้นว่าเฮ็ดบุญใหญ่ดอกเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดบุญเพื่อ เฮ็ดให้เราสบายใจนั่นนี่นี่แหละ ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วเวียกเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลย นี่ก็ พร้อมแล้วเวียกตื่นมาก็ได้น้ำก็พันอาบเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งทำอีกก็ว่าสิบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่าให้ช่องเมียถ้าใครอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งตามช่องเมียตามช่องประเดือนได้เด้อบางเทื่ออาจจะบ่ได้ถ่ายหลายนั่นนี่นะอันนี้ก็ขอขอบมกขอบใจเนาะทางอ้ายซันนี่เพิ่น ร่วมโมทนานำนะมีอ้ายซันนี่ แล้วก็เอื้อยจูดี้เอื้อยบุ้ยอ้ายไมโก แล้วก็ เอื้อย ดาวอนแล้วก็มี เอื้อยโอ้ยหลายๆคนทุกคนบางเทื่อเฮาอาจจะบ่จื่อชื่อแต่ว่าจดไว้อยู่ในโทรศัพท์เนาะ เพิ่นก็ ช่วยมาช่วยเฮ็ดบุญนั่นนี่เด้ออันนี้ก็ขอให้ทุกคนเนาะสำหรับ ไผที่ช่วยหรือว่าเบิ่งคลิปนี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขเด้อทุกคนเด้อบุญที่ทานมาก็ขอให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อทาน10ให้ได้เงินหมื่นทานหมื่นให้ได้เงินแสนทานแสนให้ได้เงินล้านเด้อทุกคนเด้อได้บุญนำกันเนาะ อยู่ดีมีแฮงในปีใหม่เนาะเพราะว่ามันก็ใกล้ฮอดปีใหม่แล้วพอดีเอานิมนต์พระมาสวดก็พอดีเลยนะ ว่าจะเป็นทาง เอื้อยเคทีอู้หลายคนนะทุกคนเพิ่น เพราะว่าเฮาไลฟ์สดเฮาก็ได้แจ้งเนาะเมื่อคืนนี่ก็มีหลายคนอยากช่วยว่าจะเป็นกดโดเนทมาในไลฟ์หรือว่ามันนี่แกมมานั่นนี่ก็หลายคนเนาะทุกคนเนาะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่อีสังดอกมีแต่คนในครอบครัวแล้วก็ หมู่คู่น้อยหนึ่งนี่แหละ มาร่วมกินของกินข้าวนั่นนี่ วันดาก็นั่นแหละเพราะว่าแต่ละมื้อเพิ่นนอนมายามใดก็มีแต่ตื่นขึ้นมากลางคืนแล้วก็ซี้ใส่แจ้ฟ้าผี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 บิ๊ก กินข้าวไปนี่ก็เอิ้นนั่นนี่ตลอดอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนเนาะ เฮาก็เลยมาเอ้าเพื่อความสบายใจนิมนต์พระมาสวดนั่นนี่เลยแล้วก็ทางพ่ออุ้ยหลายคนเนาะทุกคนอาจจะเอ่ยชื่อไผบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อบ่ว่าจะเป็นทางพ่ออุดรนั่นนี่อีกเนาะ หลายคนขนาดนะที่เพิ่นช่วยเข้ามาก็ได้บางเทื่อเฮาจะอ่านชื่ออ่านบ่เบิด หลายคนหลายคน ตอนนี้เฮาก็ พวมแล้วเวียกเนาะทุกคนเนาะก็บ่มีหยังหลายดอกก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย พวมเมียนเฮือนเมียนซานแล้วพระก็มีแต่หาองค์เนาะทุกคนเนาะนิมนต์พระมาสวดหาองค์ อันนี้ก็ขอบใจไปทุกคนเนาะ ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อสาธุเด้อ นี่เด้เขาเอิ้นว่า ถวายสังฆทานเนาะ ถวายสังฆทานนี่เฮาก็ มันเฮ็ดอันนั้นนำได้บ่วะ ใส่บาตรมันบ่เกี่ยวกันบ่คนละแบบเนาะ
นี่เขาเอิ้นถวายสังฆทานคันตักบาตรก็ตักบาตรตัวนี้ถวายสังฆทาน
โอ้ถวายสังฆทานเนาะทุกคนเนาะมันก็จะมี นี่แหละบอนนิมนต์พระเอาครูบามาสันเขาเพิ่นสวดนั่นนี่
เอาครูบามาสอนเขาแล้วก็ถวายสังฆทาน
รูปข่อยนี่อยู่เทิงหัวเพิ่นนี่ได้บ่วะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็น
บ่เป็นหยังเนาะ ยันว่าอยู่เทิงหัวพระโอ้แฮงมันแฮงสิดังกว่าเก่าเนาะเพิ่นสวด บทสวดก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เขาบักโซเบิดบทสวดอภิธรรมไปซั่นนะ
สวัสดีทำเลย
เดี๋ยวบอกอันเนาะเอา ขึ้นบ้านใหม่พี่สาวนะครับ วันนี้เอาพระมาสวดอภิธรรมเบาอันเพิ่นว่านี่เด้ ก็มีนี่ก็มีเป็นแบบเครื่องถวายสังฆทานเนาะทุกคนเนาะเป็นเครื่องใส่ซอย บริโภคนั่นนี่มีก็หลายอย่างเนาะตามฮีตของประเพณีเพิ่น ก็มีหาองค์เฮาก็ใส่เรียงกันไปเลย นี่เด้ เพราะว่าข้อยก็เคยเฮ็ดอยู่ตอนยังน้อยนะเอาพระมาสวดนั่นนี่ แล้วก็มีต้นแล้วก็มีผ้าขาวหาผ้านั่นนี่เนาะ ทางบ่ผึ่งก็ว่าสิลุกมานั่นนี่แล้วเพิ่นน่ะสิมาพังสวดเพิ่นว่า แต่น่าจะลุกบ่ได้ ทางทีมงานบาโยก็เตรียมแล้วเนาะเตรียมมาสัน หลังจากพระสันแล้วนะ
สัน
มาสันพอ สันต่อ สิว่าเงื่อนก็บ่แม่นเนาะครูบากินบ่เบิดเราก็เลยสันต่อนะ
สันต่อจากพระกิน
ขอมอบให้พวกเจ้าผู้ละผ้าเลยนะมีหาผ้าเลยผ้าหนึ่งผ้าหนึ่งผ้าหนึ่ง
เต็มอยู่เนอกผูพอโตพอ
ใครมาบ่ทันก็บ่ได้สันเด้ ก็มีต้นเนาะทุกคนเนาะมีต้นเงินต้นทองในวิธีเฮ็ดนี่เลย บางคนก็ว่าถ่ายให้เบิ่งแหน่เฮ็ดจังใดมีต้นเงินต้นทองนี่เนาะ แล้วก็มีผ้าขาวแล้วก็มีเนี่ยสังฆทานแล้วก็ จะมี อิหยังก็ว่า
สังกติสังกติ
สุดรถหน้า
มีสูตรรดน้ำมีสูตรรดน้ำเอาเทียนขาศอกเวียนหัวมาแทกใส่หัวแทกครอบครัวนั่นนี่นะ นี่แหละผ้าเข่าจะมีหาผ้าเนาะ1 2 3 4 5หลายผ้ากะผ้ากินเองเฮาแน่เนาะ ทางสะพนก็ปิดหนาเนาะเพราะเพิ่นบ่ได้ช่วยหนา
โอ้ย
บ่ได้ช่วยหนาเพิ่นก็เลยปิดหนาไว้ตอนนี้เพิ่นก็อุ่นข้าวเย็นเนาะ
อย่าฝ่าอย่าฝ่า บ่ได้บ่ได้
แล้วก็มีกระทงเนาะตัวนี้มันบ่ นี่ กระทงที่เราจะวางไว้แจ้เฮือนเนาะ สี่แจ้เฮือนเลย เบิ่งเอาทุกคนเนาะอยู่อเมริกาเขาก็เป็นแบบนี้บ่อยู่ไทยเขาก็เฮ็ดแบบนี้บ่ เพราะว่าข้อยก็บ่เคยเฮ็ดปานใดเพราะว่า ตอนอยู่ห้องแถวก็บ่มีเนาะเอาผ้าไปสวนห้องแถว ก็เลยบ่ฮู้ปานใด อันนี้อาจจะอยู่อันนี้นะทุกคนเด้อเพราะว่าความโปร่งโล่งนี่แล้วว่าผ้าขาวคือต่ำแท้ มีผักเนาะมีลาบปลาเพราะว่าไปซื้อปลาเมื่อวานนี่ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ด ลาบกับก้อยเนาะ
ปลาเข่งบ่เนี่ย
มีลาบปลาเคิง จากปลาเคิงเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงนะเขาว่าแซ่บๆตัวนี้ว่าซั่น ตัวหนึ่งเกือบ500,000
โอ้
ตัวก็บ่ใหญ่ปานใด3โล 3โลปลายเนาะ เด้เพราะว่าบุญที่ทุกคนมาเนี่ยข้อยก็จะ อานาเบิดเนาะทุกคนเนาะสำหรับใครที่ช่วยมาก็จะแบบ ตั้งใจหยาดน้ำเนี่ยก็คือข้อยก็จะคือเห็นคนที่ช่วยมานั่นนี่แผ่บุญส่งต่อให้ทุกคนเนาะ ทานมาก็ได้บุญเบิดเนาะทุกคนเนาะ ได้บุญเบิดทุกคนเด้ออันนี้ก็ขอบใจนะโอ้ก็มีทางนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ทางนั้น ทำอิฐก็คิดว่าบ่ได้ตัวเองเนี่ยบ่ได้มีพี่น้องอยู่อเมริกาเดียวนี่ก็รู้สึกว่าพี่น้องอยู่อเมริกานี่มีเบิดเพราะว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงเด้ แต่ละคนนี่ก็เพิ่นฮักเพิ่นแพงบ่ว่าจะเป็นทางไทยทางอเมริกานั่นนี่ก็โอ้ยบ่ว่าจะมีเรื่องหยังเรื่องหยังหรือว่าจะเป็นลูกเขาโรงหมอบ่มีงานนั่นนี่บ่ก็ช่วยตลอดเนาะ อันนี้ก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อสำหรับคนที่ช่วยเฮามาตลอดนะ เดี๋ยวเฮาสิขอตัวไปอาบน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ปูอันนั้นอยู่ได้นี่ เพราะว่ามีแต่คนในครอบครัวนะมา สามเขยเนาะนี่ก็ได้
เคยตาเด้อ
สู่กันอยู่ได้ทางนี้ก็ได้ สามเขยบ่อยู่นี่ยากได้อยู่
ทูตั้งแต่เช้าพุ่นใด
แม่นบ่เสียงเจ้าบ่บ่จ้อนบ่
แม่นข่อยแหละทูตั้งแต่เช้าๆ
โอ้ ตื่นเช้าขนาดเนาะเจ้า
บ่ทันได้นอน
<laughs> โอ้ คิดว่าตื่นเช้าเนาะที่แท้เพิ่นบ่ทันได้นอน ฮะ เจ้าบ่นี่ เจ้าเช้าเห็นผีเช้าเอิ้นเขาผีมากินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ เจ้าเห็นแล้วเจ้าเฮ็ดจังไดเจ้ากวักไปได เจ้าว่าจังไดเจ้ากวักจังไดมากินข้าวมาว่าเฮ็ดจังได
อืม
เจ้าเว้าเป็นอยู่นี่เจ้าบ่อยากเว้า เจ้าเฮ็ดจังไดมากินข้าวมา เพิ่นว่าจังซี่เนาะทุกคนเนาะก็คือสิเข้าใจนำกัน ตัดบ่ผมให้บ่โยตัดให้ปะ
ตัดผมตัดผม
มาป้าสิตัดให้มา
แล้วก็ผม
เอา เตรียมเด้อเนาะ
ตัดผมมา
ท่านนี้ก็นอนอยู่ เดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะตอนพระมาก็น่าจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งจักเล็กน้อยเนาะมีแต่ส่องเมียกับส่องป้า ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ก็ถ้าฝากไปติดตามส่องหน่อยเด้อ
มีชื่อพ่อเมีย
นี่เลย
แล้วก็ชื่อผู้ที่จะอุทิศหามีใครแน่
เออไผไหนเฮ็ดต้นเนาะไผเฮ็ดต้นเนาะเฮ็ด
มีแต่เท่านั้น บ่เอาปานนั้นดอก
เอาบ่เอาน้อยเดียวนึงต้นมีแต่เก่าต้น
เจ้าศรัทธาก็มีเฮ็ดต้นนี่แหละเนี่ยว่า
เอาลูกหลานประกอบนำนี่ดิ
เออก็ พร้อมด้วยลูกหลานเนี่ยก็
บิ๊กก็
เอา
พอแล้ว
บอก
แล้วเนาะ
เอาเบิดทุกคน
ยันว่าอ่านโอ้ยเก่าต้นหนึงยันว่าอ่านชื่อว่าสันผู้นั้นสันดอกยันว่าอยากย้าแจงกันเลย
โอ้ย บ่ เอาปานนั้นดอก บ่เอาปานนั้น
ยันว่าผู้นั้นอุทิศให้ผู้นั้นนะ
มีแต่ว่า มีแต่ว่าเจ้าภาพคนนั้นเป็นเจ้าภาพ จะได้เฮ็ดพระเขาเฮ็ดต้นเฮ็ด เครื่องท่านนี่ ก็พร้อมด้วยพ่อแม่ลูกหลาน
มีอยู่นะเหลืออยู่สอน
ก็แล้ว
ซื้อกับไฟดีนะแค่มี
เนี่ยมันสิเขียนจบ
เออดีคือกันคนบ้านเนาะคนเอา
เขียนมาจากไหนนี่
อัน
เอาบอลต้นเป็นอุ้ย
โอ้ยท่านั่นห้างนี่
ใส่มาจังได Bigyai เอ้ยสมัคร Bigyai สร้างอันนี้คนอ่านเป็น
เขียน
บิ๊ก
พร้อมครอบครัว
ตัว
เออ
Bigyai แล้วกัน
นี่เด้
เขียนชื่อจริงโลด
เออ
เจ้าของเฮือนนี่ผัวกับเมียชื่อท้าวนั่นนางนั่น
แต่บิ๊กนางดอนลี่เนาะพร้อมครอบครัวเนาะพร้อมครอบครัว
ท้าวอีหยังเจ้าของเฮือนนั่น
พร้อมครอบครัวแล้วก็ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่
บัดนี้ผู้เป็นเมียชื่อหยัง
บ่บ่บ่
เขียนได้เท่านั้นแหละบัดนี้ก็ผู้เจ้าอุทิศหาให้มี
เออเออ
เอาตัวไปเลยนะ
ภายในหนึ่งสองสาม
อ่ะหน่อยอ่ะ
แต่ทำบุญอุทิศเถิง
มาตัวนี้ดิ
บ่เขียนหลายดอก
อ๋อ
เอาไปเลยวันนี้แม่
มียังไงเอาไปคุณนะว่าตั้งอยู่หันนะลูกเอาไปไปเนี่ยมาบ่ เออพูดตั้งอยู่พุ่นอันนี้ไปแตะว่าวที่ก็
ตอนนี้ก็กะเกียมใกล้สิแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ขันหานี่ ขันหาเป็นขันหนีมาก
ส่วนกันแล้ว
นี่เป็นเทียนใต้คำคุณ
กับเฮ็ด บ้าง มันบ้างบ้างบ่แม่นบ่เขาเฮ็ดอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า เทียนสำหรับใต้ นี้
ครูบาบ่จักเฮือนซ้ำบ่จักกลายไปบ่ได้
โอ้ยข้อยก็ยังงงที่อยู่ให้เขามาผู้เดียวเขาบ่ได้กินหรอก
ก็โทรหาเพิ่นเว้า
กลายไปถ้าไปเห็นอีกเฮือนหนึ่งก็สวดคือกันเนาะ เขาเลยบ่จ้ะ
แม่นไหน
เอาไปดองอยู่ก็มี
เขาเลยสันเขาปุ๊บครูบามาอีกวัดไหนอ้าวว่าจัง
เพราะว่าน้องหอยมันอยู่ว่าเบื้องนั้นเบิดได้น้องหอย
เจ้าคือมาสวดก่อนค้อยเพิ่นว่า
ตีกันอยู่เหรอ
ทางนั้นก็เอากระโทนไปย้ายเนาะทางเมีย
อยากบอลกัน
โอ้ยไปดองนะคนไปดอง รถไปเขาซื้อตัวเองค่ะบางคนก็เขาไปกินซื่อๆได้ไปกับบ้านก็หายแล้วอ้าวมันบ่แม่น
นี่แต่ว่า
เลยคนกันเลยเป็นอย่างกันเดือดร้อน
นี่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงแล้ววะ
จานอีกลูกจาน
จาน
เอาจานบ่แม่นเอาทีเอามาอีกจานหั่น
เอาจานมาใบหนึ่ง
ติดหมกอีกเอาจานบ่แม่นทิ
อันนี้ก็เอาเขาสารใส่อัน
เด้ ประมาณ 10โมงครึ่งเนาะ
จานน้อยบ่
บ่จอนก็หิวข้าวแห้งเพราะว่าต้องถาครูบามาก่อนสันเพิ่นจับน้ำซีอิ๊วจนเบิดเป็นถ้วย
สองถ้วยผม
ซีอิ๊วไปก่อนเอาไว้กิน
กูบอกว่าจะเถื่อ
บ่อยกินที่หายจำหนังซีอิ๊วไปก่อน
จับน้ำซีอิ๊วไปก่อน
กินไปก่อนแล้วพอประทังชีวิตเนาะ
ประทังซี คงกินก็ไม่กินว่าบ่กินก่อนได้เสือ
อันเอาเขาสาร
ซื้อแท้หรือว่า
ตอนนี้เราก็จดชื่อแต่ละคนเนาะ
ใช่ซื้อแท้ที่
ตอนนี้ที่หลาดแน่ดิลา
ซื้อแท้บ่
จอมัน
แล้วเราจดชื่อของทุกคนก่อนเนาะ
สองจอกเด้อ
ตอนนี้ก็ครูบากับพันมาเนาะเพราะว่าสันเพลประมาณ 10โมงครึ่งนะ เพราะว่าวัดอยู่ใกล้เติบเนาะทุกคนเนาะ มีแต่พี่น้องเลยมาเพราะว่าเฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่เพิ่นนะ พ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้ทุกคนเคยเห็นบ่พระเขาเว้นนะทุกคน พระเขาเว้นคำ เดี๋ยว จะมี ของข้าวของหวานเนาะนี่ พระเว้นอันนี้เพิ่นจะแต่งใส่นี่ แต่งพระเว้นอยู่นี่ มาแล้วจากครูบา ไก่สิฮอดพิธีเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งถ้าใครอยากเบิ่งรายละเอียดก็เบิ่งช่องเมียข่อยหรือว่าช่องป้าข่อยเนาะ พอเพิ่นถ่ายละเอียด อันนี้ก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆว่าประเพณีที่เขาเฮ็ด อยู่ลาวเป็นแบบใดเพราะว่า บางคนเขาก็บ่เคยเห็นบางบ่อนก็บ่คือกันนะ อยู่มีกาก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดแบบนี้หรือบ่ก็น่าจะบ่ได้เฮ็ดนะเอาครูบามาสูตรอยู่บ้าน ปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีเนาะเซเซเซ
โอ้ยเออออกไปลูก
เอาใส่ในถ้วยนี่ ใส่น้ำยา
เอาไปจอดอยู่นอกเด้อ จอดอยู่นอก
โอ้
เขา
รถใหม่ใหม่ยังไม่จอดอยู่นอก
ให้จอดแต่รถอันอะไร
รถอีสั่ง
วีออส
โอ้ รถนี่ก็วีออสเนี่ยได้งามเหมือนกันนี่
วีออสและ
โอ้ย
สีขาว
อันนี้สีบัว
เอาไปจอดอยู่นอกวะ
มานผู้สาวอีกเต็มไปเนี่ยโอ้จะโหดร้าย
ฮะ
กินน้ำขาว
โอ้แต่งตัวปันสิไปดองหัวทางนี่ก็ได้
โอ้ธรรมดาเลย
เขาแล้วเวียกจากมาเบิ่งที่บ่จอนนะ
เอาออกเบิ่งรถคันนั้นเสียเขาไปจอดไหนนะ
อ๋อมันขวางเฮือนนะนี่
หวังก็ได้คุณบอกงานไม่ใช่ประกาศอะไรออกไปจอดจะได้
อยู่นี่เมืองที่เขาจอดแต่รถใหญ่เว้ยเมืองผม
อันนี้ก็รถใหญ่
รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่
นี่ก็รถใหญ่ผมบ่ได้ตากแดดด้วยรถจักรมันจังแม่นผมรถจักรหั่น
เอาไปจอดนอกไป
โอ้ยจอดนี่แหละ
ใส่แว่นในที่ยังคือ
พวกแลนสำล้อเลยแบบนี้ บอกให้เอาไปจอดอยู่นอกก็บอกไปอยู่นี่เขาให้จอดแต่พวกรถใหญ่ Honda Civic Kia Vios Vios Toyota อีสังไปผม
โอ้ยสบายกันเนาะวันนี้เนาะ หมอไฟจอดอะไรนะหมอไฟจีเซียนี่ จอดนอกบ่ไหลหมอไฟจีเซีย
โอ้ยเขาเอาหมอไฟ
เออนี่เด้หมอไฟ
ไม่ด้านป้ายมาเลย
ฮะ
คือด้านหมอไฟ
มือสอง
เขาบอกเปิง
โอ้
หมอไฟต้นเปลี่ยนเหรอ
เอาช่างนี่คือระบบนี่
หมอมันสินั่งเขาคืนนี่สิเด้
บ่นี่คือเป็นอ่าง
เอาที่เขาปวดขาบนเขาได้ย้อนขาลง
ระบบระบายอากาศ
แมนระบายอากาศอยู่พื้นขึ้นมาครับอากาศบริสุทธิ์
บ่ว่า
แล้วชีวิตติดดินจะได้อีกแล้ว ไม่คล้องดินนะฮะลงไหมลงไหม
ได้เกียร์ถอยเหยียบหนาเลย
เอาแล้วจะกลัวเบรกเอาสายผ้านี่เบรก
มาจอดยังอยู่นี่เขาเฮ็ดบุญได้มึงเอาแนวบ่ดีมาจอดนี่บ่ได้เลย มันบ่ดีในคนยิ่งขึ้นเป็นเท่าไดพันคนนี่ เบิ่นเอาไปเซิงอยู่นี่ 2-3 คนอีกบ่จัก
ใช้สนาม
เบิ่นเอาไปเซิงอยู่รถคลิกอีกบ่จัก
ว่าสิมาขอความงานสูตรน้ำนี่ครับสิริมงคลได้อยู่บ่นี่ต่อสายสิญมาเขียนใส่นี่เลยนี่ ต่อสายสิญมา
มันแวบบ่แม่น
ต่ออันนั้นน่ะ ฝายมาเลยแล้วก็เทศเพราะได้ว่าบ่ได้ไปวัดนะ แล้วก็สิมาขึ้นจัดงาน กินข้าวกินน้ำอยู่นี่เลยแบบสูตรเลยนะโดคันนี้ก็ได้
มันสิได้บ่
ขออะไรสวมได้อยู่บ่งานนี่
รถแนวนี้เว้ย ไปทัดอีหั่งก่อนซะ
เว้ยตอนเขาสิออกแต่หัน ไปเอาบอรถเขาเอาบักนาวใส่บ่ได้3อันพุ่นนี่
เครื่องบังนาวใส่
เอาหีทางผู้ไทยเขา เห็นอันไหนคำซีเห็ด
มันก็เลยเหยียบคือกัน
เออเหยียบคือกัน3หน่วยพุ่น
มันก็เหยียบบักทุเรียนเอาพอดีตาม
แล้วก็เอาหัวรับใส่แก่3บาท
โอ้
หีดของคำซี
หัวนี่อยากโน่ไปบ่ดับคอหรือดับแห้ง
รับพี่คอยเพราะมันเป็นเด็กเนี่ยบ่กล้ารับแห้ง
เออคำซีดับแห้งได้อันนี้ก็ไปดับอยู่นี่ก็เลือดสาดเลยบ่จักนี่
ไปรับจะนี่พื้นหน้าผากแตกของคำซีแล้วมันรับใส่แก่ได้คำซี
อันนี้สีท่าเฮือนที่มาท่านี่
โอ้จะได้จังมาซีสแลก
หักเลยพี่เลยเป็นไป ผ่านนะดิ
ผ่านยัง
ผ่านไปผ่านมา
ผ่านที่เก่าแล้วรหัสฉันอยู่กับกูเบิด
ลองขึ้นนั่งปฏิบัติบ่รถชีวิกได้นี่
อ้าวครูบาคือขี่รถถกดินมาวะ บ่แม่นติเนาะ
จะลองขึ้นนั่งแล้ววะนี่
นุ่มบ่
นุ่มแล้วโอ้ย
เออให้ครูบานี่บ่ได้พาสลงเขานี่พี่
ข้อถมลง
ครูบาสิบ่
สั่งเบรกเลย
เวียนมาเฮ็ดบุญหาบ่ได้บุญซั่นนะได้บาป
อิงที่ลองอิงเบิ่งหัน
พาสลงพาสลงม่วนเขาโซ่
หักเนาะ
ถ้าจะเคยนั่งแลมโบกินอกินี่ก็จะประมาณนี้แหละมันจะเป็นแบบนี้
ไปส่งนี่ที่ไปส่งนี่ตลาดน้องห้อยนี่
มันจะมีอะไรนี่
เออลืมสูง
ปกติมันจะมีอันให้อยู่นี่เลย
เนี่ย
น้ำมันลีนดิเวลาขี่ไปสู่มันดังก็ให้ลูกค้าย้อนให้เลย
ต้อง
เจาะหูไว้มันจะมาน้ำมันลีนหยอดให้เลย ลูกค้าหยอดให้เด้อว่าซั่น
ต้องจ้งไว้จ้งแป้นนึง
จงแป้นไว้
ปวดเกือบแจ้ชิมาเหยียบนี่ขึ้นนี่
เออบ่ซิด
โอ้ตาแดงพวกเจ้า
พอคามกันมาเลย
ข่อยเองยังบริกล้าเหยียบเลยนี่
เดียบได้อยู่ที่มันเป็นเกือบนะปารีสโอ้ยเซ่
โอ้
จะเกิดผู้ได้แต่เกิดน้ำฝน
เอาครูบาคือยังเพิ่นมาอยู่นะเพิ่นบ่ฮู้เฮือนบ่จักครบทีมงานเนาะทุกคนเนาะ ปัน
เอาคือบ่อยเข้าพอให้เด้อ
มึงเอาแบบเลยกูมาท่าสีเขียว ดอกไม้คือ
เอา เนาะอันนี้ก็เฮ็ดเป็นกระทงเนาะทุกคนเนาะ
กระท่าดอกไม้สีเขียวนี่
เคยเห็นบ่ทุกคน
ยายใช้มันครบสี่
เพิ่นลืมบ่จักเนาะครูบา
ฮะ โอ้ตี
ได้ได้สีได้สอง โอ้ว่าจิไม่ได้คือออกจากเบียดกัน
พอแล้ววะ
คาสามิทุติยัมปิพุท ธังสรณังคาสามิทุติยัมปิธัมมัง คาสามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาสามิตติยัมปิพุทธัง คาสา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคาสามิตติยัมปิสังฆัง คาสามิ
ตอนนี้ทางบ่จอนเนาะ โอ้บ่สกุลมาแต่งตัวหล่อซื่อๆ พอแล้วเบิดแล้วจังมานะบ่สกุลก็ได้ งาพระเขาก็บ่เข้ามาสับบ่สกุลโอ้
มาแม่มาหยอด
นี่พวกเขาเอาต้นเอายังมาก่อน
ลาจะยอดกระไดที่
เดี๋ยวเราเอาเครื่องทานนะทุกคนเนาะ อันนี้ห้องปลาไว้ใส่เลย
เอามาแปะใส่พระเขาเดี๋ยวเราอุ้มกันเลย ต้นนะ เดี๋ยวแปะใส่พระเขา เอามันเอาเครื่องแปะใจ กระทง สุดแปะใจพวกเขา ต้นยับใจ
ก็ได้
เอา
เอา
เอาย่อเพี้ยนพร้อมกันนะจ๊ะจับเด้อเจ้าจับไม้จับกล้อง เอาเด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมท
สาธุ สาธุ
อนุทา
ามิ นิมนต์ครับ มันฉันบ่ เออด้วย
พี่นางแกงเปล่า
พรหยาดน้ำเนาะ
ใช่ล่ะ
เด้
กาว่าเด้อ กายเยนวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกมังภกตังมยายังพุทโธปฏิคันหันตุอาจยันตังกรันตะเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกมังภกตังมยายังธัมโมปฏิคันหันตุอาจยันตังกรันตะเรสังวริตุงวธัมเม
กุมเอาซื่อๆเนาะ
กายเยนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกมังภกตังมยายังสังโฆปฏิคันหันตุอาจยันตังกรันตะเรสังวริตุงวสังเค
เจ็บแขน ย่อแขนบ่ได้
เอาหับพ่อเด้อกินน้ำยาบัดนี้ บ่แต่เที่ยงก็ได้ดอก ทำไม
ได้บุญนำกันหลายๆเด้อ
เอาบ่หลานบ่
อ้ายเอื้อน้องทุกคนเนาะ
ฮะ
อิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทกายุโกภวะอภิวาทนาทิเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อยากไหม
ยัง
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสเท
ยังเนาะ คิดว่าอยากเลย เด้
ภาวันตุเต อายัจจโคตักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติคาลตังอิตายสันทนาโสปะกปติโสยติธัมโมจะอายังนิตสิโตเปตนาอุสจักขันตาอุปปะพารัญจะภิกขุนังมานุปาทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปะกันติ
เด้ อสำหรับใครที่ช่วยเหลือหยังก็ขอให้ มีความสุขหลายๆมีแต่ความเจริญเนาะ ขอให้มีความสุขนำกันเด้อทุกคนเด้อ
ทุกขปยปตาจนิพยโสกปตาจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจาเมหิสัพพทังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุ
วันทามิพันเตสาพังอปราทังสมัตเม
ตอนนี้ก็แล้วพิธีเนาะทุกคนเนาะ100 กว่าช่องเนาะอยู่นี่ยังจีพักบัวกันได้คลิปหนึ่ง โอ้ดอกบ่าวสกลปันบ่สุกเว้ย
เพิ่นอยากเกี่ยวข่อย
บ่สุก เสียขี่ปลาคลิปหนึ่งเสียขี่ปลาแล้วแล้วก็ปิ้งปลาอีกคลิปหนึ่ง
อีหยัง ซื้อเฟื่องเลยเด้กดเฟื่องลงเฟื่องลงหยังก็ได้ซ้อมคลิปบ่สุ
แม่นเหรอ ไปซื้ออยู่ไส
อยู่เมืองคงนี่นะซื้ออยู่สภานี่ก็ได้
มีบ่
ประมาณก่อน มองไปซื้อซีนั่นเด้
พาไปเนี่ย
พอเห็นมามึงเห็นเต็มอยู่นะ
เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวจะไปซื้อก้อนเท่าไหร่วะ
ถ้าสิกินน้ำเราก็กิน
ประมาณก่อนหนึ่ง50
เออเดี๋ยวจะไปซื้อก่อนออกจากนี่ซื้อมาเฮ็ดไว้คือก่อนแล้วจะไป เขาดาวบ้านบาซุกที่เนาะเจ้า
สู้
จะไปอยู่ไส
ฟังเบิ่งฟังเบิ่งตัวไหนมากกับมาตัวไหนดีกับมา
จะได้มีเหล้ามีเบียร์จะแซ่บเนาะ จะได้มีไส้หมอนก็อยากไปแล้ว
เพิ่นนะไปเพิ่นน่ะแหละ มึงอยากอยู่กับพ่อกับแม่
เฮ้ยน้องเคย
มาหยังเจ้าจังใด
บ่มาจะได้ แฟนมาก็ต้องมาถูกปะ
นี่บ่นั่งนี่บ่
เฮ้ยนี่ผู้นี้
โอ้บ่ดีเปลี่ยนเลยอยู่เนาะ
น้องเคย
มึงคือเป็นน้องเคยมึงบ่นี่
มึงเป็นน้องเคยกูได้ป่ะนี่
โอ้
เออลูกได้ป่ะนี่
มึงเป็นลูกแน่นอนไปเนาะ
อ่า
ทางนี้เขาจะเป็นน้องเคย
เขา <laughs> เปลี่ยนแล้วเข้ามักอันนั้นได้ไร เขามักน้ำฝนได้ไร มาจีบประเดือนแทนซะเพราะจะมึงมีครูแข่งแน่
บ่แพ้บ่แพ้บ่จอนบ่
บ่ไว้บ่จอดไม่เฝ้าทุกมือทุกมือ
บ่จอน ว่าบ่ได้นอน 3-4 คืนเลยมาเฝ้าเลยนะ
บ่จัก
บ่มาเฝ้าได้มันหลอนเมายานอนบ่หลับย่างเลาะอ้อมบ่เฮือนป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งกลัวมันเฮ็ดอีสัง เลาะถูเฮือนถูตัวนี้มันถูฮอดเบิดถูถูกำหัวกำแพงไปเลย
โอ้
กลัวมันร้อนบักนี่
มันถือตัวใดวะเนาะ
อะไรกันยังวะ
มันถือตัวใดมา
ถืออีสมบ่จัก
เจออีสม ใส่สูก็ไอเกียร์ไปแล้วเนาะ
เอามากินข้าวกินน้ำเนาะในห้องเนาะ
โอ้ไปนี่ดิ
บ่ซิ
โอ้แม่นจ้ะ ลูกบอกเห็นตัวจริงเนาะงามเนาะ
เอามากินข้าวเด้อบัดนี้
แม่นว่าถ้าอยู่เรื่องเลยเปิดจ้ะ เฮ็ดเที่ยวว่าที่
มันควรเป็นทีหรอ
เฮ็ดเที่ยว
เดี๋ยวสิกินข้าวสามัคคีเนาะทุกคนเนาะบัดนี้ อันนี้ก็ขอบใจทุกคนเด้อ บางเทื่อเฮาบ่ได้เอ่ยชื่อฮอดไผก็ขอโทษขออภัยเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอื้อยจูดี้ หรือว่าเอื้อยเคที่นั่นนี่ทุกคนเนาะ ที่ซอยมา อ้ายซันนี่ แล้วก็มีเอื้อยดาวอน อาเมโก เอื้อยบุ้ยเนาะ ขอให้ได้บุญนำกันเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขเนาะ มีแต่ความสุข สุขยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็สิจบเลยเนาะ จบเลย เพราะว่าฟ้าวให้ทุกคนเบิ่ง ฟ้าวถ่ายคลิปใหม่ แบตกล้องก็สิเบิดแน่ทุกคน ถ้าใผอยากเบิ่งรายละเอียดคลิปเต็มนั่นนี่ก็ไปเบิ่งช่องป้าข้อยได้ หรือว่าช่องเมียข้อยได้เนาะ บ๊ายบายเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อทุกคนเด้อ หรือว่ากดซุปเปอร์แตงในคลิปนี้ก็ได้เนาะ ถ้าอยากซัพพอร์ตกันนั่นนี่ จั่งใดก็ขอบใจเบิดทุกคนอีหลีเนาะ ที่ช่วยเหลือกันมาตลอด บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆ สาธุ เอ้า